สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนครราชสีมานะคะ สถานีรถไฟนครราชสีมา เป็นศูนย์กลางการเดินรถในภาคอีสานตอนล่าง เป็นจุดพักและเปลี่ยนขบวนรถระหว่างสายหลักและสายแยก รองรับทั้งขบวนรถด่วน รถเร็ว และรถธรรมดาค่ะ รู้ไหมคะ หินที่อยู่ใต้รางรถไฟไม่ได้มีไว้แค่รองรางเฉยๆ แต่มันคือส่วนสำคัญที่ทำให้รางรถไฟทั้งขบวนวิ่งได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย เราจะเรียกหินเหล่านี้ว่าหินรองรางหรือบัลลาสต์ค่ะ หินรองรางมีหลายหน้าที่ หนึ่ง รองรับและกระจายแรงกดจากรางและหมอน สอง รักษาความคงรูปของแนวรางและระยะระหว่างราง สาม ช่วยระบายน้ำและลดความชื้นใต้ราง สี่ ลดแรงสั่นสะเทือนและความเสียหาย วัสดุที่ใช้ต้องมีความแข็งแรงและทนต่อการสึกหรอ ส่วนใหญ่ใช้หินแกรนิตหรือหินบะซอลต์ หินต้องมีมุมเหลี่ยมเพื่อให้ยึดกันแน่น ห้ามใช้หินกลมหรือมีฝุ่นปน เพราะจะทำให้เสียสมบัติการกระจายแรงและระบายน้ำ ขนาดหินรองรางทั่วไปอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ มิลลิเมตร และวางให้แน่นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตร การติดตั้งต้องจัดเรียงหินให้เรียบและแน่น เพื่อรองรับหมอนและรางให้มั่นคงตลอดการใช้งาน ต่อไปจะเป็นหมอนรองรางนะคะ รู้ไหมคะ แผ่นวางขวางๆที่อยู่ใต้รางรถไฟเรียงยาวไปตลอดทาง สิ่งนั้นเราเรียกว่าหมอนรองราง หรือ sleeper เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้รางรถไฟมั่นคงและปลอดภัย หน้าที่หลักของหมอนคือ ยึดรางให้คงระยะห่างเท่ากันเสมอ รับแรงกดจากขบวนรถไฟ และถ่ายแรงลงสู่หินรองรางด้านล่าง ทำให้รถไฟวิ่งได้เรียบลื่นและไม่สั่นไหวเกินไป ส่วนขนาดหมอนรถไฟในไทย โดยทั่วไปจะยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร กว้างราว ยี่สิบห้า เซนติเมตร และหนาประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร แต่ละแผ่นจะวางห่างกันเฉลี่ย หกสิบ เซนติเมตร เพื่อกระจายน้ำหนักของรางและล้อรถไฟอย่างทั่วถึง รู้ไหมคะ เส้นเหล็กสองเส้นที่รถไฟวิ่งอยู่บนมัน เราเรียกว่ารางรถไฟหรือเรียว เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของทางรถไฟเลยก็ว่าได้ค่ะ รางรถไฟทำจากเหล็กกล้าคาร์บอนสูง เพราะต้องรับน้ำหนักมหาศาลจากขบวนรถไฟหลายร้อยตัน และต้องทนแรงกระแทกจากล้อที่วิ่งผ่านทุกวัน โดยไม่บิดงอหรือแตกหัก รางแต่ละเส้นจะมีสามส่วนหลัก เฮด ที่ล้อวิ่งผ่าน เว็บ ที่รับแรง ฟุต ที่ยึดกับหมอนรางให้มั่นคง ในประเทศไทย ทางรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย ใช้ขนาดทางกว้าง หนึ่ง เมตร ส่วนรถไฟฟ้าและรถไฟความเร็วสูง จะใช้ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลค่ะ ต่อไปจะเป็นจุดเชื่อมรางรถไฟ เวลาเรามองรางรถไฟใกล้ๆ จะเห็นว่ารางแต่ละเส้นไม่ได้ยาวต่อกันตลอด แต่จะมีจุดเชื่อมรางหรือที่เรียกว่า rail joint ซึ่งเป็นจุดที่ใช้ต่อรางเหล็กสองเส้นเข้าด้วยกันค่ะ รอยเชื่อมที่เห็นคือรอยเชื่อมแบบ Alumino Thermic Welding คือกระบวนการเชื่อมโลหะโดยใช้ความร้อนจากปฏิกิริยาเคมีของอลูมิเนียมกับเหล็กออกไซด์ ปฏิกิริยานี้จะให้ความร้อนสูงถึงประมาณ สองพันห้าร้อย องศาเซลเซียส ทำให้โลหะหลอมติดกันอย่างถาวร และมีการเชื่อมรางอีกแบบคือ Flat Butt Welding ซึ่งทั้งสองวิธีนี้ใช้เชื่อมรางในทางรถไฟในปัจจุบันค่ะ รางหนึ่งเส้นจะมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ดังนั้นเวลาวางรางยาวๆ หลายกิโลเมตร ก็ต้องมีจุดเชื่อมรางต่อกันเป็นช่วงๆ เพื่อให้ประกอบรางได้ตามแนวทางที่กำหนด และที่สถานีกำลังมีการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง ซึ่งมีแทร็กชนิดพิเศษ ระบบรางพิเศษคือระบบที่ถูกออกแบบให้แตกต่างจากรางทั่วไป เพื่อให้รองรับความเร็วสูง ลดการบำรุงรักษา และลดเสียงสั่นสะเทือน โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองหรือทางรถไฟความเร็วสูงค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องขบวนรถกันนะคะ ระหว่างรถไฟดีเซลรางและรถไฟดีเซลไฟฟ้าค่ะ เริ่มจากรถไฟดีเซลราง เป็นรถไฟที่เครื่องยนต์ดีเซลอยู่ในตู้โดยสารเอง ขับเคลื่อนแต่ละตู้ได้โดยตรง ไม่ต้องใช้หัวจักรลาก ทำให้เร่งความเร็วได้เร็ว น้ำหนักเบา เหมาะกับทางสายสั้นและรถไฟท้องถิ่น ส่วนรถไฟดีเซลไฟฟ้า จะมีเครื่องยนต์ดีเซลอยู่เฉพาะในหัวจักรด้านหน้า เครื่องยนต์นี้จะผลิตไฟฟ้าแล้วส่งไปหมุนมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อ เป็นระบบที่มีกำลังแรง ใช้ลากขบวนรถยาวและหนัก เช่น รถสินค้า หรือรถโดยสารทางไกล จบไปแล้วนะคะสำหรับการสังเกตงานที่สถานีรถไฟนครราชสีมา ขอบคุณค่ะ